M Studio นะครับแล้วก็จากทางช่อง 3 ที่อยากจะขึ้นมาทักทายแล้วก็ขอบคุณทุกท่านบนเวทีนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกครับคุณเทรซี่แอนมาลีนนท์ครับผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบมจ. BEC World ครับ อีกท่านนะครับคุณสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณเทรซี่นะครับสวัสดีพี่เชษฐ์ด้วยนะครับ โอเคก่อนอื่นขอเสียงปรบมือกับทั้งสองท่านด้วยนะฮะ วันนี้งานบรรยากาศดีมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะคุณเทรซี่มีอะไรจะขอบคุณรวมถึงกล่าวต้อนรับทุกคนในวันนี้บ้างครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ขอโทษนะคะขอเริ่มใหม่นะคะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Synergy Night ในวันนี้นะคะในนามของ BEC World เราอยากจะขอบคุณ พันธมิตรทุกภาคส่วนสื่ออินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนภาพยนตร์ไทยที่ BEC ผลิตร่วมกับทาง M Studio นะคะตั้งแต่เรื่องแรกคือบัวผันฟันยับจนกระทั่งถึงธี่หยดแล้วก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงภาค 3 แล้วแล้วก็ ขอขอบคุณ ทุกๆท่านในการสนับสนุน ของเราเสมอมาค่ะแล้วก็ ในวันนี้เราจะมี การพูดคุยถึงโปรเจกต์ ชิ้นใหม่ของเราด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่นะฮะ ผมบอกเลยนะว่าโปรเจกต์ชิ้นใหม่นี่เดี๋ยวรอฟังกันเลยรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับพี่เชษฐ์เชิญครับ
ครับก็ พี่เตซี่ก็ขอบคุณหมดแล้วนะครับก็จริงๆก็ อยากจะบอกว่าหนังไทยที่ ช่วงที่ ห่างหายไปก็เกิดปรากฏการณ์ก็ตั้งแต่เราทำหนังขึ้นมาในช่วง2ปีหลังนะครับก็ถือว่าหนังไทย
ครับ
เป็นอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆทั้งในเมืองไทยก็จะมี Market Share สูงขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันหนังไทยก็ เติบโตในต่างประเทศด้วยนะครับอย่างธี่หยดภาค2เองเราก็ฉายไปกว่า30ประเทศนะครับแล้วก็เวลาเราไปลง streaming platform ก็ขึ้นอันดับ4ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ในมุมของ ช่อง3และ M Studio ก็มุ่งมั่นที่จะสร้างหนังไทยร่วมกันนะครับที่จะ สร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับก็เดี๋ยวรอคอยโปรเจกต์ line up ของเรานะฮะทั้งสองบริษัทกันนะครับ
ครับนอกจากในต่างประเทศนะเอาแค่ในประเทศไทยผมจำได้ว่าตอนธี่หยดภาคแรกเนี่ยก็ปรากฏการณ์มากๆเพราะว่าทำรายได้ไปกว่า500ล้านเราก็ลุ้นกันว่าภาค2เนี่ยจะเป็นยังไงปรากฏว่าภาค2แรกนะครับเพราะว่าทำไปที่800ล้านผมอยากจะคิดถึงภาค3จังเลยฮะ เราแบบเราเล็งไว้เท่าไหร่ยังไงบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆภาค3เนี่ยเรา เราตั้งใจมากๆนะครับ แล้วก็ เราอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนึงมัน ไม่ได้อยู่กับคนคนเดียวเราอยู่ที่ทีมงานทุกคนนะครับไม่ว่าทุกภาคส่วนทุกแผนกที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะครับทีมงานทั้งด้านหน้าด้านหลังดารานักแสดงนะครับมันก็ภาค 3 เองผมเชื่อว่าเราโตขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ โชคดีจริงๆนะครับเราก็ได้พี่แป๊บนะครับที่จริงๆพี่แป๊บก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของธี่หยดเป็นจิตวิญญาณของธี่หยดนะครับก็ภาคนี้แกจะมาเป็นผู้กำกับให้เรานะครับซึ่งก็
ครับ
ด้วยการที่แกเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดของธี่หยดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ภาคนี้ก็จะเป็นภาคที่คิดว่าเป็นภาคที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เป็นภาคที่เราสนุกและทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงทีมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องก็เต็มที่กับภาค 3 จริงๆครับก็ฝากเฝ้ารอกันครับ
ครับเมื่อกี้พี่เชษฐ์พูดถึงบุคคลคนนี้มาแล้วพี่แป๊บของเรานะครับที่จะเป็นผู้กำกับในธี่หยด3ชวนมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ อ๋อโอเคครับเหมือนเรายืนแล้วเราถอยกันไปเรื่อยๆสวัสดีพี่แป๊บครับ นี่นะฮะต้องบอกว่านี่คือบุคคลที่เป็น ต้นกำเนิดของการที่จะทำภาพยนตร์ธี่หยดตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ให้พี่แป๊บเล่าให้ฟังหน่อยครับจริงๆธี่หยดนี่เห็นบอกว่ากว่าจะได้ทำจริงๆนานมากๆ
นานมากๆครับก็ประมาณ น่าจะเกือบ10 ปีมาแล้วนะครับผมที่ ตอนนั้นผมได้รับหนังสือต้องขอบคุณอาจารย์ก๊อฟอาจารย์ก๊อฟคือเป็นคนผู้เขียนบทให้กับ ละครของช่อง3เช่นนาคีนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องที่ประสบความสำเร็จของช่อง3แล้วเขาก็เคยทำละครให้กับผมก็ยื่นหนังสือเรื่องธี่หยดเนี่ยให้กับผมแล้วผมหลังจากที่ผมเคยทำเรื่องทองสุก13นะครับแล้วผมคิดว่าโอ้โหหนังไทยเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ โหดและยากมาก ถ้าไม่ได้เรื่องที่ถูกใจจริงๆผมคงยังไม่ทำหนังมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยากครับแล้ววันหนึ่งผมเจอธี่หยดผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าผม ได้ยินเสียงธี่หยดแล้วรู้สึกถึงภาพของถึงความน่ากลัวของความเป็นผีไทยเราที่ผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหผม รู้สึกตื่นเต้นกับมันนะครับแล้วคิดว่าเนี่ยแหละอยากทำหนังเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าไม่ได้คุณสุรเชษฐ์ซึ่งตอนนั้น คุณสุรเชษฐ์ยังอยู่ที่กันตนานะครับผมเคยแกเคยช่วยผมในตอนที่ทำ post production ตั้งแต่สมัยทองสุขนะครับ ก็ไปปรึกษาแกว่าแบบอุ๊ย เรื่องนี้มันดีมากอยากพัฒนาไปเป็นหนัง แกตอนนั้นก็คือยุ่งมากคือปกติต้องบินไปบินมาตลอดก็ยังอุตส่าห์ เอาไปอ่านจำได้ว่าผมให้แกตอนนั้นแกจะไปอเมริกาบินไปถึงสนามบินก็ โทรมาบอกผมบอกว่าเรื่องมันน่าทำน่าสนุก แล้วก็ เฝ้าคอยที่จะผลักดันช่วยให้ไปเสนอตามที่ต่างๆนะครับผมจนวันหนึ่งก็มาถึงที่ช่อง 3 มีโปรเจกต์ร่วมกับตอนที่คุณเชษฐ์มาที่ M Studio แล้วนะครับ แล้วที่จะมีการพัฒนาหนังเกิดขึ้นก็เลยเสนอให้กับช่อง 3 แล้วช่อง 3 ก็ เห็นสมควรด้วยก็จนมาถึงทุกวันนี้ครับ
อันนี้คือเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นนี่คือก่อนที่จะเริ่มธี่หยดแรกนะครับ จนภาค1มาแล้วภาค2ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ คราวนี้พอถึงภาค3ที่ก็ใกล้เดือนนะฮะตุลาคมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครั้งนี้กำกับเองด้วย
ใช่ครับก็ผมก็ขอ เรารู้สึกว่า คนที่รู้จักธี่หยดดีที่สุดก็น่าจะเป็นผมนะเพราะว่าผมก็ ตั้งแต่ภาคแรกหรือตั้งแต่หนังสือมาผมก็เป็นคนเลือกทีมงานหรือ ต่างๆนะครับผมก็เลยคิดว่า ทีมงานชุดที่ผมเลือกมาทำชุด3เนี่ยก็จะเป็นทีมที่เกือบจะเป็นทีมเดิมทั้งหมด ทีมที่รู้จัก ธี่หยดดีที่สุดตั้งแต่1 2ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมของเรื่องของ คนจากเป็นคนที่มาช่วยผมคือผมไม่ได้กำกับคนเดียวนะครับผมก็จะมีผู้ช่วยผู้กำกับมาเป็นผู้ช่วยผมด้วยมาเป็น co-direct ด้วยมี พี่เพื่อนภาคภูมิวงจินดาที่เป็นมาเป็น co-produce แล้วก็มาช่วยไปให้คำปรึกษาในเรื่องกำกับด้วยพี่เพื่อนภาคภูมินี่ก็เคยทำกับผมมาเยอะแยะตั้งแต่สมัยผมทำ บันทึกกรรมหนังดังสุดสัปดาห์อะไรพวกนี้ครับก็มาช่วยส่วน co-director ของผมก็เป็นคุณต้อมนะครับต้อมมาช่วยผมที่เป็นคนที่ทำเป็นผู้ช่วยหนึ่งตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองแล้วแกเองก็เป็นมีทำหนังของตัวเองเป็นผู้กำกับของอยู่แล้วด้วยก็เลยเรามาช่วยกัน
ครับ
แล้วก็ทีมที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะเป็นทีมตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองเพราะฉะนั้นพวกเรามีความมั่นใจว่า ยังไงก็คงเราจะทำให้สนุกไม่แพ้ภาคหนึ่งภาคสองแน่ๆครับ
อันเนี้ยเอาปรบมือก่อนครับปรบมือ คือผมเชื่อว่าแฟนๆธี่หยดเนี่ยเราเห็นแล้วตั้งแต่ภาค1มาเจอภาค2มันขึ้นเรื่อยๆมากๆอยากให้แง้มนิดนึงด้วยครับว่าภาค3เนี่ยมันจะไปสุดที่ตรงไหนขนาดไหนรวมถึง ผีอ่ะมันจะเป็นผีอะไรฮะมันบอกได้บ้างไหมฮะ
ผมว่า ทุกคนคงรู้จักผีชุดดำ
ใช่ครับ
ผีชุดดำนะครับก็ถ้าภาคนี้มันมีผีชุดดำมากกว่า มีมากกว่า2ตัวแล้วมีผีอื่นอีกนะครับ มันก็ ครับผมมันก็น่าจะ
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
จริงๆครับ
เอาละฮะ ผีชุดดำถ้าเกิดมันมีตัวเดียวในขนาดนี้
ครับ
ถ้าเกิดเกิน1ตัว2ตัวจะเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวรอดูกัน
ครับ
นะครับ
ผมเมื่อกี้ผมลืมให้เครดิตว่าทั้ง คนเขียนบทก็จะเป็นคุณก๊อฟมาเขียน
ครับ
ตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามก็จะมาดูแลเรื่องเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้และคุณกิตตานนท์เจ้าของบทประพันธ์ ธี่หยดนะครับตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองก็ให้เกียรติ มา มาเป็นที่ปรึกษาผม
ครับ
ดูแลครับผม
ตอนนี้เราถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับพี่
วันที่16นี้ครับวันที่16นี้จะเป็นเปิดกล้องวันแรก
โอ้โห16นี้เปิดกล้องตุลาฉายเลยใช่ไหมพี่
ตุลาฉายครับ
สุดยอด เอาละครับส่งกำลังใจเต็มที่ผมเชื่อว่าแฟนๆที่มาในวันนี้ทุกคนรอดูแน่นอนกับธี่หยด3นะครับใกล้ๆนี้ได้ดูกันแน่นอนนะครับเกริ่นประมาณนี้ก่อนสำหรับ3ท่านนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมี session ขึ้นมาพูดคุยกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆทั้ง3ท่านเลยนะครับคุณเทรซี่นะฮะพี่เชษฐ์แล้วก็พี่แป๊บด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ ให้นักแสดงหลักของภาพยนตร์ธี่หยดนะครับซึ่งวันนี้ทุกคนก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาขอบคุณ partner ทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเจอกันเลยดีกว่านะฮะขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับครอบครัวตัวยอของเราทั้ง6ท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องยี่น้องแย้มน้องหยาดพี่ยอดพี่ยศแล้วก็พี่ยักษ์ครับ คนแรกครับผมน้องนีน่าครับ สวัสดีค่ะ คนต่อมานะครับ น้องแย้มของเราหรือว่าน้องมิม เราไล่ลำดับจากแบบน้องๆมาก่อนเนาะ และเนี่ยฮะ เดนิสครับผมน้องหยาดครับ ต่อด้วยนะฮะจากเฟรนจูเนียร์แล้วก็แรนนี่ณเดชน์ของเรานะครับ โอเคครับและนี่คือครอบครัวตัวยอเราขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ เริ่มต้นเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่อยากให้ทักทายนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึง partner แขกผู้มีเกียรติวันนี้หน่อยครับเริ่มต้นจากใครดีน้องเล็กเลยฮะเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นีน่า ณัฐชา ภารวันค่ะ รับบทเป็นยี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิมรัตนาวดีค่ะ รับบทเป็นแย้มค่ะ
เดนิส เจลินชาค่ะ รับบทเป็นหยาดค่ะ
ส่งไมค์ส่งไมค์นะส่งไมค์
สวัสดีครับเฟรนโอ้ สวัสดีครับเฟรนธีรกิจครับรับบทเป็นยอดครับ
ครับผมพี่ยอดพี่ยอด โอ้พี่ยศเข้มมากเลยวันนี้
สวัสดีครับผมจูเนียร์การประดิษฐ์รับบทเป็นยศครับ
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับณเดชน์ครับรับบทพี่ยักษ์ครับ
โอเคฮะ ต้องบอกว่านี่คือชุดนักแสดงที่ผมว่าตอนนี้น่าจะสนิทกันมากๆหลังจาก2ภาคที่ผ่านมานะครับคราวนี้ธี่หยดกำลังจะเริ่มต้นภาค3ละ แชร์กันหน่อยว่าตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้างแล้วความพิเศษของภาคนี้ เราเตรียมอะไรไปบ้างเท่าที่รู้นะครับ น้องยี่ก่อนเลยพี่เล่นน้องยี่ตลอดเลยเชิญฮะ
ค่ะก็ ตื่นเต้นมากเลยค่ะสำหรับภาค3แล้วก็บอกเลยว่าภาค1ภาค2กับภาค3เนี่ยแตกต่างกันมากซึ่งภาค3ก็จะมันกว่าเดิมแล้วก็สนุกกว่าเดิมเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะมากๆใช่ไหมแล้วภาค 3เนี่ยยี่ต้องรับบทหนักมากๆป่ะ
ใช่ ก็ อาจจะมีโดนลักพาตัวไปค่ะ
อันนี้เราบอกได้ใช่ไหม
บอกได้
โอเคบอกได้ ผมชอบคุยกับน้องมากเลยบอกได้
บอกได้ บอกได้
โอเคเตรียมตัวเต็มที่
ใช่ค่ะ
โอเคครับไปกันต่อครับ แย้มเป็นไงบ้างครับแย้ม
จริงๆแยมพูดได้ใช่ไหมคะ
แย้มพูดได้ฮะ
ค่ะ คือก็จะบอกว่าภาคนี้นะคะ ก็จะมีความตื่นเต้นมากขึ้นค่ะ กว่าภาค1และภาค2ค่ะ แล้วก็รอลุ้นนะคะว่าแย้มจะกลับมาไหม แล้วก็กลับมาในรูปแบบไหนนะคะก็ฝากติดตาม่ด้วยค่ะ
นี ถึงแย้มจะตายไปแล้วแต่แย้มยังคงอยู่
หรือเปล่านะ
<laughs> หรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูกัน
ก็ติดตามกันนะคะ
ไปที่หยาดในตอนภาค2ก็ถือว่าเจอบทหนักมากๆจริงๆหนักมาตลอดตั้งแต่ภาคหนึ่ง
หนักมาตลอดตัวโดนเป็นตัวโดน
ตัวโดน
<laughs> ค่ะก็ภาคสามก็คิดว่าทุกคนอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แตกต่างออกไปจากภาคแรกแล้วก็ภาคสองนะคะหวังว่าจะได้ดูอะไรแบบมันๆมากขึ้นค่ะ
โอเคเดี๋ยวส่งกำลังใจให้กับหยาดกันด้วยนะครับไปต่อกันเลยครับพี่ยอดนี่ต้องบูมากขึ้นหรือยัง
ครับผม โอ้แน่นอนครับความจริงภาคก่อนๆแล้วก็บูภาคสองแล้วก็บูแบบเท่อยู่แล้ว กี่โมง <laughs> แต่ว่าภาคนี้ก็เราก็จะมีความที่ว่าโต เอ๊ะเราเล่าอะไรได้บ้างนะ ก็จะทุกคนก็จะโตขึ้นครับผมแล้วก็จะมีความที่ว่าอย่างที่น้องๆบอกเลยสนุกมากขึ้นมันมากขึ้นคือทุกๆอันเราจะเค้นความ
ครับ
ที่สุดของมันออกมาไม่ว่าจะเป็นความน่ากลัวที่สุดความมันที่สุดความฮาที่สุด
ครับ
อะไรแบบนี้ก็จะได้เห็นในธี่หยดภาค3ครับ
นอกจากเราจะได้เห็นซิกแพคของพี่ยักษ์นะซิกแพคของพี่ยศพี่ยอดเราก็จะได้เห็นในภาคนี้ด้วย
ครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับผมว่าจะบิวทันไหม <laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับจูเนียร์ครับเอาละครับงานในค่ำคืนนี้เรามีต่อเนื่องนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราก็จะมีปาร์ตี้กันมีวงดนตรีแล้วก็มีการลุ้นรางวัลกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับมีความพิเศษที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบกันที่นี่คืนนี้เป็นครั้งแรกนะครับกับ Surprise Announcement นะครับในโอกาสนี้ขอเชิญผู้บริหารทั้ง3ท่านของเราขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยกันนะครับทั้งพี่เชษฐ์ครับคุณเทรซี่แล้วก็พี่แป๊บนะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะเชิญครับ ก่อนที่เราจะปาร์ตี้กันในคืนนี้นะครับเราเชื่อว่า3ท่านมีความพิเศษใครอยากรู้ว่าโปรเจกต์ในอนาคตเราจะมีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวเราได้ตอบกันแน่คืนนี้นะครับ เชิญด้านหน้านิดนึงนะครับ นะฮะ ชื่อช่วงว่า Special Announcement แสดงว่าต้อง Special ใช่ไหมครับ เริ่มต้นที่พี่เชษฐ์ก่อนเลยครับ
ก็จริงๆเราหารือแล้วก็ทำงานร่วมกับทางช่อง 3 มานานแล้วนะครับ รวมถึงทางทีมพี่แป๊บด้วยก็คือเราตั้งใจจะทำ Masterpiece Project ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งนะครับ เป็นการ spin
Spin off
off จากธี่หยดออกมานะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นผลงานของคุณกฤษ เช่นเดียวกันนะครับ ที่แกก็ได้ ไว้วางใจนะฮะพวกเราทุกคนนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็เลยนำไปเสนอทางช่อง 3ว่าเอ๊ะเราอยากทำเรื่องนี้ขึ้น
เดี๋ยวทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ใช่ใช่
ซึ่งพี่เชษยังไม่บอกนะครับว่าโปรเจกต์อะไรนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมีคนบอก
ซึ่งพอเขามาปรึกษาทางคุณเทรซี่ว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อคุณเชษฐ์มานำเสนอโปรเจกต์นี้ค่ะทางเราก็เห็นว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ แล้ว เราได้เห็นถึงความตั้งใจทุ่มเทของทีมงานนะคะที่ศึกษา feedback ของผู้ชมนักวิจารณ์ แล้วก็เอามาพัฒนากับ ผลงานชิ้นนี้ค่ะเราก็เลยตอบตกลงเลยค่ะ
ครับ นั่นหมายความว่าความพิเศษนี้ได้รับการตกลงแล้วนะครับ ซึ่งความพิเศษนี้คืออะไรต้องไปที่พี่แป๊บครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณช่อง 3 แล้วก็ M Studio นะครับที่ได้อนุมัติโปรเจกต์ให้ผมต่อเนื่องครับ ก็คือ เราได้เก็บ ตอนที่เราทำธี่หยดตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 นะครับ
ครับ
เราก็มีการเก็บข้อมูลแล้วก็จริงๆแล้วในธี่หยดเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าจักรวาลของธี่หยด ที่คุณที่
ตอนนี้เป็นแบบธี่หยด universe แล้วเนาะ
ใช่ครับที่คุณกิตตานนท์นะครับ
ใช่ไหมครับ
มีเรื่องของเขาอีกหลายเรื่องที่ขยาย spin-off ออกไป เรื่องที่คนเป็นที่เขียนนิยายออกมาแล้วนะครับ แล้วคนก็เฝ้ารออีกอันหนึ่งจากการ research ของเราด้วย และภาค 2ที่เรามีการพูดถึง และคนก็พูดถึงเยอะเฝ้าดูที่อยากจะเห็นเป็นภาพยนตร์อีก ก็คือเรื่องสมิงเขาขวางครับ สมิงเขาขวาง
สมิงเขาขวางครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
ครับผม ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จริง ๆ แล้วเราได้พูดคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่เราทำธี่หยดภาค 2ไปด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณในความไว้ใจของคุณกิตนะครับ ที่ได้มอบลิขสิทธิ์มาให้ผมเป็นผู้เอาไปทำเอาครับผมต้องขอบคุณคุณกิตมากๆ
ครับ นี่แหละฮะนี่คือความพิเศษที่ผมว่าแฟนๆภาพยนตร์โดยเฉพาะแฟนๆธี่หยดเนี่ยเราอยากดูกันมากๆนะครับสมิงเขาขวางเราจะได้ดูเมื่อไหร่นะฮะ
น่า ผม เดือนตุลาคมผมถ่ายทำครับ แล้วก็เป็นปีหน้าที่จะฉายครับ
ก็คือตุลาคมนี้เราฉายธี่หยดแล้วเราถ่ายทำเรื่องนี้ต่อเลย
ใช่ ครับ
ปีหน้าเราก็ได้ดูสมิงเขาขวาง
ใช่ครับ
เอ๊ะแบบนี้เราจะได้ดูแบบจักรวาลนี้ทุกๆปีเลยไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยว
ถามนำไปก่อนเลย
ครับอยู่ที่แฟนๆนะครับแต่จริ
อ่า
งๆก็อยู่ที่พี่ๆทุกคนนะครับถ้ายังรักธี่หยดกันอยู่เราก็
ครับ
ทำ ธี่หยดพิเศษออกมาเรื่อยๆครับ
โอเคครับ
สมิงเขาขวางเนี่ยบางท่านอาจจะเอ๊ะเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับผมขอเกริ่นต้นๆนิดนึงมันคือเรื่องที่เป็นเรื่องเกิดขึ้นก่อนธี่หยดภาคหนึ่งอีกนะครับเป็นเรื่องราวของ
ครับ
ทำไม พี่ยักษ์ของเราได้รู้จักกับจ่าประพันธ์ คือจะเป็นเรื่องก่อนธี่หยดภาคหนึ่งเลยครับ
เพราะเราจะเห็นว่าทุกวันนี้คือพี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์เนี่ยดูแบบสนิทกันมากๆ
พี่ยักษ์ของเราพี่แบร์ก็กับจ่าประพันธ์พี่แฉก็คอมมิตกับผมแล้วที่จะเล่นให้
นั่นหมายความว่าสมิงเขาขวางเราก็จะเจอ พี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์ด้วย
ครับผมครับ
โอเคเราเจอหน้าณเดชน์ทุกปีในจักรวาลของเรา นี่คือความพิเศษของเรานะฮะ
จริงๆเสริมนิดนึงครับก็นอกจากแฟนชาวไทยแล้วจริงๆแฟนทั่วโลกเลยนะครับก็เฝ้ารอไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือทางพี่ยักษ์แล้วก็ทีม
ครับ
ทุกคนด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศเองก็เฝ้ารอแฟรนไชส์นี้เราอยากจะทำให้เป็นแฟรนไชส์ของหนังผี
ครับ
ของเอเชียที่ไปทั่วโลกครับ
ครับ ชวนแล้วก็ partner รวมถึง influ ของเราทั้งสายภาพยนตร์และสายอื่นวันนี้นิดนึงครับท่านไหนตัวแทนหนึ่งท่านครับเชิญครับ
ครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนช่อง 3 M Studio แล้วก็ทีมพี่แป๊บนะครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงถึงจะพอสำหรับ ทีม ผู้สื่อมวลชนนะครับแฟนคลับทุกคนแล้วก็ partner ทุกภาคส่วนนะครับก็ฝากธี่หยด3แล้วก็สมิงเขาขวางของเรานะครับแล้วก็เรายังมีผลงานดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราทั้ง3ท่านนะครับนี่คือ Special Announcement นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีเลยนะฮะต่อไปจะเป็น Photo Session ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ